ว้าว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 
ขนลุก ขนลุกบ่
นี่นี่นี่พืชนี่พืช ไห ไหยังไงเนี่ย ไปนะ
เรื่องนี้มียา
มีแต่ปะนะปะนะ
ไม่
อย่าเลยค่ะ
หมูบ่นี่ หมูป่าบ่ หมูป่าหรือเปล่า หมูก็คือใส่โซ่ไว้
อ้าวบ่ใส่โซ่ไว้ยัง
ก็ไปเลยเนาะ แหลนใส่ก้นเลยเนาะ สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สามย่าน ถนนพระรามสี่นะคะทุกคน มากับน้องขวัญน้องมิมี่
อันนี้คือ อุโมงค์ทะลุความเจริญเลยเนาะ
แม่นติ
เอาเดินลงไปทางนี้ทะลุเป็นเลขที่ความเจริญเลยนะเนี่ยมัน มองไปข้างหน้า
แม่นบอก
เขียนห่าง
ว้าวว้าว
อ่ายังเมื่อ
โอ้ยสำเมืองใต้ดินเหมือนเขาไปเบิ่งวันก่อนนะ เป็นห้างเป็นร้านขายของเลยหาเอาทะลุลงไปตรงนี้
เข้าไปในนี่นะ
อยากไปเบิ่งอยู่วันนี้
ไป
อยากไปอยากไป
จากตรงนี้ทะลุไปตรงนั้นไหน
เอาแล้วเราไปทางไหนกัน เราอยู่ตรงนี้หรือว่าเขาสิยาวไปทางนี้บ่
มุดดินไปเลย
ทุกคน
แม่ขี่เรียนอีกแล้ว
เฮ้ยเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในนี่แม่บอก
นี่ตรงนี้ ไปบ่ลงไปไป
อยากไป
ทางไปมีผีเลย
ว่าวิธีแล้วบ่อยากไปแล้วยาย
มีผีจริงก่อนเทศกาลผีตรงนี้
อ๋อ
เทศกาลฮาโลวีน
เขาจะลงมาเบิ่งกันว่ามีผีบ่
แม่ไปพิสูจน์เบิ่งว่าจะมีจริงไหมทุกคน
ต้องไป
แต่ว่าน้องมิมี่กลัวแล้วทุกคน
เพราะว่าแต่ละหางทำ
อืมว้าวว้าว สวยมาก
สวัสดีค่ะพี่ เอฟ ซี น้องขวัญสาวน้อยนักเอกนะคะ ตอนนี้น้องขวัญอยู่ ถนนพระรามสี่นะคะทุกคนอยู่สามย่านมิตรทาวน์นะคะ
หน้าห้างสามย่านมิตรทาวน์
หน้าห้างหน้าห้างสามย่านมิตรทาวน์
เออหน้าห้างสามย่านมิตรทาวน์
ตอนนี้น้องขวัญจะลงไปดูอุโมงค์ทะลุความเจริญ
น้องขวัญจะลงไปดู อุโมงค์ความเจริญของประเทศไทยนะคะทุกคน
อุโมงค์ ไปพิสูจน์กันนะคะทุกคน
มาแล้วก็อยากมาอีกช่วงนี้เป็นเทศกาล
มาแล้วเราก็จะมาดูอีก เพราะว่ามันมีเทศกาล พี่พี่บอกว่ามีเทศกาลอ่ะ ฮาโลวีนใช่ไหมคะฮาโลวีนโล โลวินอะไรประมาณเนี้ยถ้าน้องไม่พูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน อู้น้องมีกลัวมากเลยตรงนี้น้องไม่มีไปเห็นอยู่ที่สยามสแควร์ทุกคน แต่ว่าตรงนี้ก็จะไปอีกไปพิสูจน์ดูว่าจะเป็นยังไง อู้
ที่แรกน้องขวัญว่าคิดว่าเดินไปทางนี้เด้
ไป อู้ข้าวนี่บอก
ว้าโถ
ว้าว
ระวังเด้อมีระยะก่อนนะ
<laughs>
นี่เป็นการทำครับ
ตอนนี้สามทุ่มแล้ว
ประเทศไทยเจริญหลาย
ว้าวว้าวว้าว อู้
แปลกอยู่เนาะตรงนี้บ่มีสะพานลอยที่จริงมันต้องทางลอด
แม่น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 
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อมาก่อนหมู่เลยเด้อ <laughs> โอ้
นี่
<laughs> หยุดแล้วหอนนี่ก็ได้อย่าอย่าโอ้โอ้โอ้ มาไหนฟ้ามาไหน
แบ็คกอดคอแล้ว
<laughs>
งับไปแล้ว
ยังมีอีกชั้นหนึ่งเนาะ
อ้าวยังมีอีกชั้นหนึ่งเหรอ
เป็นหลายชั้นอยู่เจริญ
มีอีกดิ
ป้า
ไปก่อนควันยัน
อุโมงค์ทะลุความเจริญ
เจ้าคือเหตุไกลขนาดนี้เนาะ
เห็นบ่
โอ้ประเทศไทย
เงือกแหง
เอาเงินมาแต่ไสเนาะสาว
แม่แม่ที่เราเงินแม่ใส่
น้องมิมี่สงสัยว่าเพิ่นเอาเงินมาแต่ไสสาว
สงสัยอยากหูอยู่เนาะว่าเพิ่นเอามาแต่ไสทุกคน
เงินภาษี
เงินภาษี
ใช่ภาษีของคนไทย
เอาเงินภาษีบ่เนี่ย
โอ
แต่ว่าบ้านเราก็มีภาษีคือกัน
้ แต่ว่าบ่มีแบบนี้เนาะ
บ้านเฮามีภาษีก็บ่เห็นมีแบบนี้เนาะ
เอ้า
งงแฮง
<laughs> แต่ละปีต้องขวัญก็ได้เสียแม่นบ่
เสีย
เสียเฮามาเมืองไทยเฮาต้องได้เสียแม่นบ่
มาเมืองไทยเสียเดือนไอ้ปีหนึ่งคนละอ่าคนละแสน
ประมาณห้าร้อยบาทเนาะช่วงนั้น
แม่น
อืม
แต่บ่รู้ว่าช่วงนี้เท่าไหร่
แม่นแม่น
น่าสิเฮา
ก็ต้องได้เสีย
เอาแล้วเฮาสิไปทางไหนนี่
ร้อยแล้วมั้ง
ผมต้องอ่านอยู่น้องขวัญอ่านอ่านป้าย
ใช้
อ่านดู
ทางเข้า
ทางเข้าลิฟต์
นี่ไปทางนี้
เพราะว่ามันน่าสิบ่มีคนแล้วมั้ง
นี่แล้วนี่น้องขวัญ
ไปทางนี้
ใช่ใช่ทางนี้
โอ้ว่าสิบ่มีคนทุกคน
ไอ้จะว่าบ่มีคนมีฮอตผีพุ่น
ไม่
โอ้โหเห็นข้างบนโล่งๆเนาะพอลงมา
แม่น
แม่นแม่น ข้างบนของโล่งแต่ว่าลงมานี่
เดินทางนี้
คนหลายแฮง เดินทางไหนนะเดินทางไหน
จังเลยทางใดเพิ่นก็ชวน
เดินทางนี้เดินทางนี้เดินทางนี้เออ
โอ้
เดินเดินนำทางก่อนคน บ่ย้านผี
บ่บ่ย้าน คันบ่เห็นก็บ่ย้านดอกเนาะ
ขนาดทางเขาก็ยังหรูขนาดนี้เนาะ
โอ้
งึดว่าเพิ่น
คนไทยทำทำสูงมาก
ความ ความหนาความดีของเพิ่นน่ะป๊าดโตเนาะ
บ่ได้ยินได้ยินเสียงรถบ่
บ่เงียบกริบ
บ่ได้ยินเสียงรถยังเลย
รถก็บ่ได้ยินเสียง เงียบกริบทุกคน มาซะเลย ฮ่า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  อะไรจะจ๊ะเอ๋ข้างหน้าหรือเปล่า
ยัง
อะไรจะ
เรื่องนี้
อะไรจะจ๊ะเอ๋หรือเปล่า
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อมีมีเลย
อะไรจะจ๊ะเอ๋
เอามาดูกันทุกคนว่ามันสิแตกต่างจากเดือนก่อนบ่
สิมีคนอยู่บ่คือเงียบแท้ คือคนน้อยแท้
มันสิแตกต่างจากเดือนก่อนบ่
สิเป็นอะไรเนาะตอนทำมาตอนแรกเนาะ ตอนนั้นน่ะ เฮ้ย
นี่
ว้าวทุกคน
น้องมิมี่
ว้าว
เสร็จแน่น้องมิมี่ไม่กล้าเอาไป
โอ้
เฮ้ยใจบ่อยากปานใดเลยได้นี่
มีมี ทางทางอ่าหมองที่เราไปเมื่อกี้นี่บ่
ก็ยังย้านเลยเด้
บ่ บ่ปานใดแต่ว่าตรงนี้น่ะคือแบบ
ตอนนี้แบบเสียวขนาด
เสียวแฮงคน เสียวแหงทุกคน
อันนี้อยู่พื้นดินอยู่ใต้ดินนี่เนาะ
อยู่ใต้ดิน
แม่น อยู่ใต้พื้นดิน
นี่แหละ จุดนี่แหละจุดที่ว่ามันเป็นใต้ดินนี่แหละมันเสียว
อุโมงค์ทะลุความเจริญ
โอ้ ไปกันห้องค่ะมีนี่ขับอาทิตย์เลยนี่
โอ้ยิ่งทำ
อ๋อเป็นกระเทียนเป็นเทียนเป็นไข่
<laughs> เทียนไหว้
อ๋อ
เทียนไหว้ไว้
เฮาเฮาเฮามาชุดนั้นน่ะเขาเจ้าเฮ็ดอัน ระบายสีเลยเนาะ อันนี้บ่วันนี้เลยเนาะ
แม่น
ใช่ระบายสี
แม่นแม่นเขาจะเห็น
ลืมเลย
มันเดือนก่อน
ระบายสี
เฮ็ดระบายสี
แต่ว่าเดือนนี้เขาจะเห็นเป็น
ปุ
ฮาโลวีน
เป็นฮาโลวีนโฮหรือฮา
ฮาโลวีน
ฮาโลวีน ว้าวว้าว โอ้แบบนี้
แม่นบ่ต้องฝันน้องนี่ มีพญานาคตัวในถ้ำ
แม่นติ
ใส่
ในถ้ำมันยังมีพญานาค
เฮ้ยระวังเตะเทียนเด้อหั่น
หืม
เราตีตีย้อนหลังอ่ะ
ว้าวนี่ยังคือหยังนี่ ทุกคน
ยักษ์
ว้าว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 
อุ้ย
อะไร
<laughs>
อะไร
สีเย็นๆเลยมันจากแนวใดเลย <laughs> วิววิวยังไงก็ไม่รู้ อืม มันวิววิวยังไงก็ไม่รู้
นี่ อุ้ยยังเด็กเนาะ
<laughs>
หลอกกันเองกับวันนี้เอาล่ะ
จะมาหลอกได้คอยแหงย่านนี่ว่า คอยสิ
ครั้ง ตกแต่ง
ป้าทุกคน เอาบอลนี่ติดไปเฮามาแต่ไปเห็นระบายสีนะ
แมน
อ๋อ เบิ่งในทุกคนเห็นนะ
มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะอืม
อ๋อทุกคนแบบอุ้ย
ผักอะไรนี่
เมืองไทยน่ะนะ
ว้า
อ๋อ
ระวังนะมันกระจกเลยมี
ว้าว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 
ขนลุก
นี่
ขนลุกบ่
นี่นี่นี่พืชนี่พืชนี่นี่
ไห ไหยังอันเนี่ย
ว้า
ไปนะ
เรื่องนี้มีญาติ
มีแต่ปะนะปะนะ
<laughs> ไม่
ที่อะไร
หมูบ่นี่หมูป่าบ่ หมูป่าหรือเปล่า หมูก็คือใส่โซ่ไว้
หมูป่า พูดพูดอ้าวบ่ใช่โจ้ว่าหยังก็ไปแล้วเนาะ
ก็ไปเลยเนาะ <laughs> แหลนใส่ก้นเลยเนาะ ว่าทุกคนประมาณสามทุ่มกว่าแล้วบัดนี้ คนก็ยังหลายเนาะเพิ่นยังมาเฉยอยู่เนาะก็คือเฮานี่เนาะทุกคน มาเห็นสิ่งใหม่ๆแปลกๆทุกคนป๊อ
อุ๊ย
ผู้หนึ่งแห่งญาติผู้หนึ่งแห่งระแวงอยู่ไปได้พอแล้วยังมาทางพี่ บ่เอาแล้วได้เมื่อยย่านแล้วได้
ไม่กลัว
ย่านย่านโอ้นี่ก็เบิ่งในประเทศนะขอนไม้เด้นี่เนาะเอาเข้าไปเข้าไประวังมันจับคอดื้อเออเออย่าน
ผีอะไรน้องขวัญมันคือผีอะไร
มีอะไรอ่ะ
ผีต้นไม้เหรอ
ตะโกนเหรอ
เหมือนผีตะโขนเนาะ
อืม มีตะโกนเหรอ
เลือบทางเพิ่นว้าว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 ทุกคน อันนี้น่ะบ่ปานใดคันอยู่หั่นน่ะโอ้ย่านลีอยู่ในบ่อนสยามสแควร์
ยังไม่หมดเลย
อันนี้คือเข้ามาดึกแล้วสามทุ่มกว่าแล้วยัง
ว้า
สามทุ่มกว่า
สามทุ่มกว่าคนยังหลายเนาะ
ก็ยังมีคนอยู่เนาะ
ป้า มาคนเดียวหรือกลับมาบ่มี
บ่แล้วบ่มาแล้ว
ที่ตะโขนหลายจุด
อ่ะ ที่จะโคนไล่หลาย
นี่คืออุโมงค์ทะลุความเจริญ
โอ
นี่เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วใช่ไหม
้ อุโมงค์ทะลุไปความเจริญ
เทียน เหมือนเทียนใบไม้เนาะใบไม้
ไปเห็นความเจริญคน
ใบไม้จริงหรือเปล่า
ใบไม้จริงแท้ๆเลย
จริงก็มี
ใบไม้
ของจริงกับของแท้ผสมกัน
อันนี้ใบไม้โอ้ย ไม่จับนะ
มีนกด้วยนะ นี่นก
นกหรือกา
นก นกกระจอก
ว้าว
อันนี้อันนี้ก็เสียวอยู่แต่ว่าบ่คืออยู่พุ่น
โอ้โห นี่จะเผาสิ
เอาเอาขอโทษค่ะ
โอ้ย
<laughs> ห่วยว่าไปแล้วก็ไปแล้วห่อย
มาเถอะ
มันเป็นตาย้านเราบ่อยากอยู่เฮิง
เป็นยังไงเธอ
อันนี้นี่แหละ
ที่เป็นระยะยังไม่ได้มีผีจะตก
อันนี้นะบ่ปานใดคันอยู่ในหันน่ะบ่
นี่เดินนี่นะ หน้าเดินจะตาย
โอ้ ว้าวว้าวว้าว
เป็นอะไรน้องมิมี่น้องขวัญ
อุ้ยมาพี่มาพี่
มาเห็นอุโมงค์ทะลุความเจริญ เปลี่ยนไปเนาะ
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปหลายเปลี่ยนไปกว่ารอบที่แล้ว
เปลี่ยนจากอันที่ที่เฮามาเนาะ
ใส่งบมหาศาลนะใช่
เขาเจ้าใส่งบหลายวะ
แม่นใช้งบมหาศาลเลย
หลายอยู่แล้ว
โอ้
ว้าวแต่ถ้าเดินไปนี่คือความเจริญเลยน้องมิมี่
คิดบ่ถึงเลยไหม
แม่นบ่
คิดบ่ถึงเลยแบบแบบคนไทยเขาสิคิดไอเดียออกมาแบบ
เจ็ดห้า
สุดยอดแฮงนะ
ไอเดียสุดเจ๋งแต่ละห้างมีหมดเปลี่ยนใหม่ตลอด
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ตลอดเนาะ
สุดยอด
ห้างแต่ละห้างบ่ได้คือกันเนาะ
อยากรู้เด้ใครเป็นคนคิดไอเดียแบบนี้
ไปไปทางไหน ขึ้นนี่บ่บ่ได้เลื่อนหรือย่างขึ้น
เขาเขาจะขึ้นไปทางไหน
ขึ้นเลย บ่ได้ขึ้นเลย
บ่ได้ขึ้นบ่
บ่ได้ขึ้นบ่
เอาเพื่อนแล้วเอาสำเนียงเลย
โอเค
นี่เนาะพี่
ทุกคน โอ
บ้า
้
รอบที่แล้วมายังเห็นแบบ
น้องมีมามาตอนนั้นน่ะเป็น
พี่ๆอยากมาเที่ยวก็มาได้
ระบายสีเนาะทุกคน
น่าจะ สามย่าน
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเป็นระบายสีมาตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วทุกคนมีแบบ
น่าจะยังยังโดด น่าจะหมดเดือนนี้ น่าจะเอาไว้ทั้งเดือนนี้
เอ่อ
อ๋อ
ให้เป็นต้นไม้แล้วก็เป็น
เอาไว้เดือนนี้สิ้นเดือนนี้วันที่สามสิบ
นก เป็น รูปผีรูปอะไรเนี่ยปรากฏทุกคน
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายพาสองสาวนะครับมาเที่ยวชม
โอเคนะคะทุกค
ว้าว
น
น้องมิมี่เป็นยังไงเมื่อกี้เดินมา
ก็ตื่นเต้นย่าน
ตื่นเต้นแต่ว่าย่านไรกลัว
แต่ว่ายังบ่ทอ ตัวนั้น แต่ก็เปลี่ยนแปลงเนาะทุกคนตอนนั้นน้องมีมาน่ะ
มารอบมารอบที่แล้วอ่ะ
จะเป็นระบายสีนะคะทุกคนแต่มาตอนนี้
บ่มีแบบนี้ นี่
เปลี่ยนเป็นแบบเหมือนเอาต้นไม้แล้วก็มาตกแต่งให้แบบเป็นเหมือน
เปลี่ยน เป็นอ่า
ตามเทศกาลเนาะ
งานฮาโลวีนคนงานฮาโลวีน
ตามเทศกาลฮาโลวีนฮาโลวีนเหรอคะ
น้องมิมี่น้องขวัญสิกล้าเข้าไปอีกอยู่บ่ไกลมาแล้ว
ฮาโลวีน กล้าบอก
กล้าอยู่เพราะมันบ่มีหลายบ่มีผีคืออยู่หัน
กล้าอยู่
น้องควันบ่ได้ยากเนาะน้องควันแต่น้องมีมีแต่ส่วนไปไปไป
โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝาก
โอเคเนาะพี่ ถ้า ชอบคลิปวิดีโอที่น้องควัน
ติดตาม
เดี๋ยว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 จบจบก่อน
ได้
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากติดตามช่องสาวขวัญสาวลาวเออขวัญสาวสวรรณเขตกับน้องมิมี่สาวลาวด้วยนะคะ
ถ้าชื่นชอบวิดีโอเนาะ แม่ ควันจันทร์เขตจ้า
พี พีเอฟ ซี เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ